สวัสดีครับ ก็นี้จะเป็นบริการของ True Space นะครับ ก็ลดสูงสุดนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะลดสูงสุดได้มากถึง ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเมื่อชำระค่าบริการ True ด้วย TrueMoney Wallet นะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับว่าจ่ายอะไรก็คือผ่าน True นั่นแหละครับ TrueMoney นะฮะ ตรงนี้ก็คือหมดเขต สามสิบ มิถุนายนปี หกสี่ นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ ที่ตรงโปรโมชั่นนี้ก็จะใช้กับร้าน True Space ทุกสาขานะฮะ ก็มี Center Point Office สยาม สยามสแควร์ ซอยสองนะฮะ ไอคอนสยาม อโศกนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ มหาวิทยาลัยหอการค้า มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ก็รีบหน่อยนะครับ แต่ยังไงเนี่ยก่อนใช้บริการนะฮะ สอบถามเขาให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ท่านใช้แล้วอยู่ใน เอ่อ เรียกว่าจะได้รับบริการตามที่ เอ่อ เขาบอกไว้หรือเปล่านะครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ